โอ้มันท้าทายมากเลยค่ะเนี่ยหน่อยตามรอยสวนแก้วสอนบายลุงปื๊ดขึ้นมาบนเขาลูกนี้ มันสูงสักเท่าไหร่คะเนี่ยลุงปื๊ด
สูงแค่ไหนก็ดูเองครับ
โอ้โห หกร้อยกว่าเมตร เหนือระดับน้ำทะเลเชียวและนี่ลุงปื๊ดปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรเหรอคะเนี่ย
ทุเรียนพื้นเมืองหลงหลินลับแลหลงลับแลสังเกตที่ขั้วของมันครับข้างล่างโตๆข้างบนเล็กๆครับเปลือกบางเมล็ดลีบเนื้อมากสีเหลืองมีกลิ่นอ่อนๆรสชาติก็หวานหอมอร่อย หลงลับแลครับ <laughs>
ราคาคงจะดีไม่น้อยละสิ ปลูกทุเรียนพันธุ์ จี ไอ ของอุตรดิตถ์ซะด้วย ขอสูตรลับหน่อยสิลุงปื๊ด
ผมจะบอกความลับของผมให้ ต้นนี้เก็บไปเมื่อวานแล้วเนี่ยหมดลูกแล้วผมใส่ปุ๋ยอ่ะยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดครับต้นละหนึ่งกิโลหวานรอบทรงพุ่มอีกเดือนหนึ่งใส่อีกหนึ่งกิโลครับเดือนละครั้งมันบำรุงต้นบำรุงใบครับจากนั้นถ้าใบมันเป็นอย่างนี้แล้วนะใส่ แปดยี่สี่ยี่สี่ บำรุงตาดอกให้มันออกดอกออกลูกสองเดือนก่อนเก็บเกี่ยวครับเดือนแรกสิบสอง สิบสอง สิบเจ็ดเดือนที่สอง สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดสูตรหนักตัวท้ายทำให้ขยายภูเนื้อเหลือง อันนี้แหละหลงลับแลของแท้จากอำเภอลับแล